สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงาม <laughs> กระโชกค่ะ
หนักแน่น
อ่ะตามหน้าปกอีกเช่นเคยแต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราหน่อยแล้วกันนะ
ครับผม
ช่วยกดให้สักนิดนึง
สักนิดนึงก็ยังดี
นะฮะ อ่ะ ก่อนจะไปชม
อือฮึ
อีกทีฝากขอบคุณ
Junction Sport
ครับที่ให้รองเท้าเรามาดูนะ
ครับผม
อ่ะไปเลยดีกว่า
นี่
ตัวนี้ก็เป็น Nike Phantom GX2
Two
ชื่อแพ็กสีว่า Rising Gem
Rising Gem แต่ชื่อสีนี้ชื่อ
Atmosphere Grey Black ชื่อยาว
<laughs> ชื่อยาวซะด้วย
ในแพ็กสีเนี้ย
อือฮึ
ก่อนเข้าไปดูนะในแพ็กสีนี้ก็คือมันมีทั้งหมด3รุ่นถูกไหมมี GX Tempo แล้วก็
ครับ
Mercurial
Mercurial
GX จะเป็นสีที่เข้มที่สุดในบรรดา3ตัวนี้
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
เป็นเทาเข้มสุด
ครับผม อันนี้มันออกแบบ เขาเรียกว่านะเทาอมมุกแบบเหลือบเหลือบม่วงวะ
เนี่ยถ้าโดนไฟมันส่องดีๆไอ้ตรงขอบๆตรงนี้มันจะมีแอบมาม่วงนิดๆ
เออเหลือบเหลือบม่วงม่วงมาหน่อย
feel atmosphere ไงที่เขาบอกไงนี่
อ่าอ่า
<laughs> เนี่ย อ่ะไปดู
นี่
upper ดีกว่า
ครับ
นี่ GX2 นะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีตรงเนี้ยเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เป็นผ้าถักหนึบๆเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเขาเรียกว่า grip knit
Grip Knit
ใช่
มันก็จะกระชับมากกว่ากระชับแข็งแรงมากกว่า Flyknit นะ
ใช่เพราะว่าไอ้ grip เนี่ยนะถ้าลองคุณลองสัมผัสมันจะมีความหนึบๆเห็นไหมตั้งแต่ตัว GX1 แล้ว
เออเออใช่ใช่ อ่าฮะ มันจะมีความแข็งแรง
แต่คราวเนี้ย ไอ้ตัว2เนี่ยมันจะมีลวดลายตรงนี้มา
อือฮึ
เนี่ยแล้วก็เชือกเฉียง
ใช่เฉียงออกไอ้ข้างเท้าด้านนอกนะ
ก็คือจะได้สัมผัสบอลตรงนี้เยอะกว่า
นี่นี่เออ
ไอ้วงกลมกลมๆเนี่ยที่
อ่า
control ตรงเนี้ยก็คือตาพายุ
พายุนะ
เขาได้แรงบันดาลใจไปจากนั้น
อ่า นี่แหละมันเป็นแบบขึ้นคลื่นแล้วมันเหมือนแบบ
ใช่
feel ว่าเป็นแบบเป็นแถบปั่นก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ก็ได้
นะ เพื่อ control
ไหนๆก็ไปดูข้างเท้าด้านนอกก่อนดีกว่า
อ่า
ตัว
นี่
โก้ Nike
โลโก้ Nike diamond cut นะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ เป็นดำด้านนะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยเวลาโดนแสงอะแล้วด้วยความที่มันเขา
เนี่ย เห็นไหม
ตัดให้มันเหมือนเป็นเหลี่ยมเพชรอะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันก็ดูเหลือบเหลือบแต่จริงๆมันคือสี
เนี่ยเห็นไหม ดำด้าน
เดียวกันนะสีดำด้านเออแต่แค่มันเหลือบแสงเฉยๆครับ
ใช่ สวยนะเนี่ย ตัวด้านนอกก็จะมันจะลื่นๆละตรงนี้มันไม่ได้หนึบเท่าตัวไอ้ grip knit นะ
อ่าฮะ
ถึงประมาณตรงเนี่ยโลโก้เนี่ย Nike นะครับจะถ่ายให้ดู
อืม
นะ
มาข้างเท้าด้านใน
อ่ะไปดูด้านในเนี่ยไฮไลท์
โอ้โหนี่พื้นที่สัมผัสเยอะมากนะ
ใช่
ดู เพราะว่าเขาเอาเชือกออกไปอยู่ข้างเท้าด้านนอก
ไอ้ตัวเก่าอ่ะมันปิดเชือกอย่างเงี้ยหน่อยนึง
อ่าใช่
จำได้ไหม มันผูกยากมันร้อยยากครับด้านตรงเนี้ยเวลาไปคลายอ่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าใช่
ตัวนี้ก็แก้ไปเลย
อือฮึ
ก็ง่ายกว่า
อืมเพิ่มพื้นที่สัมผัสให้กับลูกฟุตบอลนะเยอะมาก
ประมาณนี้เนี่ยแล้วริ้วดูคุณดูริ้วนะ
ครับผม
จากไอ้ตาพายุเนี่ยยาวมาถึงตรงเนี่ยด้านตรงแปรด้านในยังได้เลยเนี่ย
อ่า เนี่ย เออเกือบถึงส้นเท้าอ่ะ
ใช่ให้เข้ามาเยอะมากนะดีเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยนิ้วผมอ่ะ
นี่ อ่า
แล้วตรงนี้ก็เป็น
โลโก้ Nike เล็กๆตรงนี้
ครับไปดู ส้น
นี่ Phantom GX นะข้างหลังขอบ
บุ
บุด้านในก็โอเคเป็นกำมะหยี่
เอาตรง เลยตัวเนี้ยเหมือน Tempo 10 เลย
อือฮึมีนมนวมบุมาด้านในเพื่อให้ตรงแบบข้อเท้ากระชับนะฮะ
ครับ แล้วก็เห็นรอยหวายนะ
ใช่เนี่ยหนีบไว้เลย
ก็ถือว่า หนาอยู่นะ
อือฮึ
แต่หนาแบบไม่เทอะทะแต่มันนุ่ม
หนาหนาหนา อืมนุ่ม
เนี่ยนุ่มเลย
ใช่
ผมว่าไฮไลท์ตัวนี้
หุยสวย
พื้นเนี่ยโอ้โหมันมีความชมพูฟ้า
ชมพูฟ้าขาว
มุก
ม่วง
มุกมุก
เออมุกมุก
เป็นชุดพื้นที่สวยเลย
อือฮึ
อะ
แต่เป็นแล้วก็เป็นปุ่มใบมีดทั้งหมดนะทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ตัวนี้เป็นปุ่ม FG นะ
ครับ
คือปุ่มปกติ แต่ถ้าคุณไม่ชอบแบบนี้ก็ไปซื้อแบบ
อือฮึ
AG
ครับ
ถ้าเป็นตัว AG ชุดพื้นมันจะเป็นเหมือนตัว GX1 เลย
เออ
ก็คือได้ชุดพื้น GX1 ไป
ครับผม
แต่ตัวนี้มันเป็น Luna เก่าอ่ะก็คือ
อืม
GX2 อ่ะจะเป็นพื้นแบบนี้ตัว
อือฮึ
FG นะอ่ะงั้นไปดู ชุดพื้นนี้
ครับ
เรียกว่าเทคโนโลยี Nike Cyclone 360 ก็คือเขาบอกว่าจะเอาไว้ใช้การเคลื่อนตัวใช่
ใช่ กลับตัว เออเวลากลับตัว
พลิกตัวแบบ หรือเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบที่บอกนะครับมันเป็นใบมีดหมด
อือฮึ
เลย
ใช่
ทุกชิ้นเลยอ่ะแต่ถ้าหญ้าจริงเนี่ยโอ้โห
โหเฟี้ยวเลย
จิกเลยอ่ะ
ใช่
แน่นอน
ยิ่งเวลากลับตัวเนี่ยน่าจะ
นี่ขอโทษนะผมเนี่ยผมลองให้ดูเห็นนะมีความยืดหยุ่นประมาณนึงเลยนะ
อืม ครับ
มันดีดเด้งอยู่นะ คุณดูปุ่มด้านบนเนี่ยไอตัววงเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ดูสีมันดิดูดีๆเห็นปะ
อ่า มันจะเหลือบทองทองวะ
มันมีทองน้ำเงินอยู่ข้างในเห็นไหมในข้างในมันจะใสๆมันจะออกน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหม
อ่า
โหในนี้เห็นไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมพยายามถ่ายให้เห็นแล้วกันนะแต่สีสวยมากเลยนะตรงเนี้ย
ใช่มันจะ ออกทองทองอยู่ข้างใน ข้างนอกเหลือบเออ
มันแล้วแต่สภาพสี
มันเหลือบแบบ
มองบางมุมมันก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
อือฮึ
สวยอะปุ่มตรงนี้สวยมากเลย
ครับ
ก็ใบมีดเป็นใสๆนะฮะ แล้วตัวนี้นี่ ตัว X เนี่ยเป็นตัวแกน
X ใช่ ครับผม
ใครลองดูอยู่นะครับ ก็ไปดูที่ร้าน Junction Sport นะ สีนี้สวยมาก
ใช่ ไปลองก่อนได้
ใช่ใช่ใช่
นะ
อยากให้ทุกคนไปลองนะ ตัวเนี้ย GX2
อ่า
เป็นรุ่นที่ผมอยากแนะนำนะ
ครับผม
น่าสนใจใส่ดีนะครับ ประมาณนี้
อือฮึ
ยังไงก็ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้เข้าข้อต้องขอลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ